ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มชาไทยนะคะ ตราบองเต้นะ ปริมาณต่อกระป๋องนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ความพิเศษก็คือว่าทำมาจากใบชาอูหลงแท้เลย ที่สำคัญนะคะกลิ่นหอมเอกลักษณ์นะคะของชาไทยเลย แล้วเขายังใช้นะคะน้ำนมที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ด้วยเพื่อรสชาตินะคะ ที่มันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะรสหวานมันนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำนะคะก่อนการดื่มนะคะให้เรานะคะนำไปแช่เย็นก่อนนะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าความสดชื่นนะคะนี่นะ หรือว่าใครจะดื่มนะคะ คู่กันกับน้ำแข็งก็ได้นะ ตัวนี้นะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ และที่สำคัญนะคะแคลน้อยนะ สามารถที่จะเก็บนะคะ ไว้ได้ยาวนานนะคะถึง สิบแปด เดือนเลยนี่นะคะ คงความแบบว่ารสชาติแบบของชาไทยนะคะสำหรับคนสนใจนะคะ พกพาสะดวกนะ ตัวนี้นะสามารถ พกไปได้ทุกที่เลยนี่นะคะ สนใจกดสั่งซื้อนะคะ แนะนำเลยกดสั่งซื้อไปจิ้มลิงก์ในถุงส้มได้เลยอย่าลืมกดใช้โค้ดส่วนลดด้วยแนะนำเลยค่ะ